สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i C12 CLUB ตัวนี้รูปทรงก็สวยงามนะครับสำหรับในคันนี้ รถจอดนานนะฮะแบตเตอรี่หมดไฟ เดี๋ยวเราก็มาดูว่า แบตเตอรี่เขาอยู่ตรงไหนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ไม่มีกุญแจนะฮะ ก็ใช้สำหรับ รีโมทนะฮะเป็นตัว ปิดเปิดนะครับสำหรับสั่งการ เปิด ในการสตาร์ทรถนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่ก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ สำหรับHonda Scoopy i C12 CLUB นะฮะ แบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลายๆท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ที่กำลังมองหาแบตเตอรี่กันอยู่ อยู่ใต้เบาะก็ไม่มีนะฮะรุ่นนี้เขาจะย้ายมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ บางคันก็อยู่ตรงมุมตรงนี้ นะฮะรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูหน้าตาแบตเตอรี่ รุ่นนี้จะเป็นยังไงนะฮะว่าใช้ลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่นะครับ ส่วนน็อตแบตเตอรี่นะฮะฝา ตรงที่วางเท้าเนี่ยครับจะมี2ตัว แล้วก็ถอด น็อตทั้ง2ตัวออกมานะครับ แล้วเราก็ทำการเปิดฝาขึ้นมานะครับ แบตเตอรี่เขาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก่อนจะถึงแบตเตอรี่ก็จะมีน็อตอีก2ตัว อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบหรือว่าฝาปิดแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ยกฝา ครอบแบตเตอรี่ขึ้นมาได้เลยนะฮะ นี่ครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะใช้ 5.3 แอมป์นะฮะ ก็จะเป็นแบตค่อนข้างที่ใหญ่นะฮะ รถรุ่นนี้นะฮะ หลายๆคนก็ ต้อง เขาเรียกว่า ต้องหมั่นตรวจสอบดูรถของท่านนะครับบางทีมันสตาร์ท ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแบตเตอรี่ก็สำคัญ เพราะว่า รุ่นนี้นะฮะสตาร์ทเท้าเขาไม่มีนะฮะ อันนี้ผมได้ ถอดแบตเตอรี่ออกมาละ รุ่นนี้สตาร์ทเท้าไม่มีนะครับ แบตเตอรี่ถ้าครบอายุการใช้งานก็ต้องเปลี่ยนทิ้งเลยก็ดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัย เราจะไม่ต้องเข็นถึงบ้านนะครับ บางคันนะฮะ แบตหมดเราก็ไม่สามารถที่จะสตาร์ทได้นะฮะ ขี่ปลอดภัยกันทุกเส้นทาง แล้วก็ท่านใดที่หาแบตเตอรี่ไม่เจอก็สามารถเข้ามารับชมในคลิปนี้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ